สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่ติดตามช่องสาระสำราญ ในตอนนี้ก็จะยังคงเป็นเรื่องราว ของผลกระทบจากการโคจรย้ายราศีของราหูเป็นตอนสุดท้ายนะครับ ซึ่งก็จะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการรับมือกับราหู จะขออธิบายแล้วก็ให้คำแนะนำผู้ที่สนใจติดตาม ให้ท่านสามารถรับมือกับราหูได้ อย่างมีความสุข โดยที่ท่านเองไม่ต้องไป สูญเสียเวลาทรัพย์สิน หรือเงินทองใดๆทั้งสิ้นนะครับ ทุกท่านที่ได้ติดตามเรื่องราว ผลกระทบจากการโคจรย้ายราศีของราหูมาจนถึงตอนนี้ ส่วนใหญ่ก็จะมีคำถามว่า เมื่อถึง วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ราหูก็จะได้มีการโคจรย้ายเข้าสู่ราศีมีน แล้วจะต้องทำพิธีกราบไหว้ บูชาราหูอย่างไร หรือจะต้องทำพิธีสะเดาะเคราะห์ ใดๆหรือไม่นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอกลับมาทบทวนเรื่องราวของราหูอย่างย่อๆกันก่อนนะครับ จากที่เคยได้อธิบายไปแล้วนะครับ ในผลกระทบจากการโคจรย้ายราศีของราหูในตอนที่หนึ่งและก็ตอนที่สอง ว่าในทางด้านของดาราศาสตร์ หรือด้านวิทยาศาสตร์นั้น ราหูก็ไม่ได้เป็นดาวพระเคราะห์ที่มีมวลหรือมี สสารใดๆ เช่นกับดาวพระเคราะห์อื่นๆ ที่มีอยู่ในระบบสุริยะจักรวาล แต่ก็เป็นเพียงค่าที่ได้จากการคำนวณจุดตัด บนเส้นทางโคจรรูปวงรีสองวง ซึ่งวงรีสองวงนั้นก็ไม่ได้ตั้งอยู่บนระนาบเดียวกัน วงรีแรกเราก็มองในฐานะ จากมนุษย์ที่อยู่บน พื้นโลกนะครับ ก็มองเห็นว่าพระอาทิตย์นั้น โคจรผ่านเราไป เคลื่อนที่เป็นวงรีรอบๆโลกที่เราอยู่ เราก็เรียกเส้นทางโคจรนี้ว่าราวิมักหรือสุริยวิถี กับวงรีที่สองก็คือเมื่อเราสังเกตเห็น พระจันทร์นะครับ ซึ่งโคจรอยู่ รอบโลก วงรีที่เป็นวงโคจรของพระจันทร์ที่เราสังเกตเห็น เราก็เรียกว่าจันทรมัคหรือว่าจันทรวิถี ซึ่งทั้งสองวงรีนี้นะครับ ก็ไม่ได้ตั้งอยู่บนระนาบเดียวกัน ก็จะมีทำมุมกันอยู่นะครับ ซึ่งการทำมุมกันนั้นก็ทำให้เกิดจุดตัดระหว่างสองวงรีนี้ขึ้นสองจุด ซึ่งในทางโหราศาสตร์ก็ได้นำเอาจุดตัดซึ่งอยู่ทางเหนือมาใช้เป็น ตัวแทนของ ดาวพระเคราะห์ดวงหนึ่งก็คือเรียกว่าราหู ซึ่งอธิบายแล้วนะครับว่าไม่ใช่เป็นดาวพระเคราะห์จริงๆนะครับ จากที่มาของราหูที่นำมาใช้ในทางโหราศาสตร์ เราก็จะเห็นว่าราหูนั้นก็มีที่มาที่ไป จากหลักวิชาทางดาราศาสตร์ด้วยเช่นกันนะครับเพราะมีเส้นทางโคจรที่ชัดเจนเพียงแต่ไม่มีมวลไม่มีสสารไม่มี สภาวะเช่นเดียวกับดาวพระเคราะห์อื่นๆ แต่ก็เป็นเรื่องที่ยืนยันได้ว่า หลักวิชาโหราศาสตร์นั้นก็มีความสัมพันธ์กันกับ หลักวิชาทางด้านดาราศาสตร์และก็หลักวิชาทางสถิติดังคำกล่าวแต่โบราณที่ว่าโหราศาสตร์กับดาราศาสตร์นั้นนะครับก็เป็นสองหน้าบนเหรียญเดียวกัน ราหูเมื่อถูกนำมาใช้ในทางโหราศาสตร์ไทยนะครับก็จะแทนที่ด้วยเลขแปดไทยแล้วก็ถือว่าเป็นดาวพระเคราะห์ ดวงหนึ่งเป็นเทพอสูรลูกครึ่งกึ่งครุฑกึ่งนาค มีอาภรณ์และก็พาหนะเป็นสีดำ มีฤทธิเดชที่สามารถบดบังพระอาทิตย์แล้วก็ พระจันทร์ได้ ถูกจัดอยู่ในกลุ่มของ ดาวบาปพระเคราะห์ ก็เลยแสดงอิทธิพลให้เราเห็นในทางที่ร้าย มากกว่าดีนะครับ ทำให้เกิดการกล้าได้กล้าเสียมีความบุ่มบามเกิดความมัวเมา ทำให้ภาพจำของราหูก็กลายเป็นอะไรที่ เทาๆไม่ชัดเจนเป็นความมืดดำเป็นความลุ่มหลงมัวเมาหรือสิ่งของอะไรที่เป็นสีดำ ดังเช่นที่โบราณอาจารย์ท่านก็มีสโลกโหรให้ท่องนะครับสำหรับคนที่เริ่มเรียนโหราศาสตร์ไทยว่า มัวเมาทายราหูซึ่งก็ทำให้นึกถึงเรื่องของ บาปพระเคราะห์มากกว่าแต่ที่จริงๆแล้วนะครับ ราหูเองก็เป็นเช่นเดียวกันกับดาวพระเคราะห์อื่นๆนะครับในทางโหราศาสตร์ไทยก็คือมีทั้งด้านที่ดีและด้านที่ไม่ดี แต่ราหูก็จะมีเส้นทางโคจรแตกต่างจากดาวพระเคราะห์อื่นๆนะครับในขณะที่ดาวพระเคราะห์อื่นๆก็จะเดินย้อนเข็มนาฬิกาจากราศีเมษ ก็เดินย้อนไปราศี พฤษภมิถุนกรกฎนะครับแต่ราหูนี่ก็จะเดินย้อน ทิศทางของจักรราศีคือไปเดินตามเข็มนาฬิกาจากราศีเมษ ก็จะเดินไปที่ราศีมีนราศีกุมราศี มังกร โดยแต่ละราศีที่ราหูโคจรผ่านก็จะใช้ระยะเวลานะครับประมาณ สิบแปด เดือนเศษๆ สำหรับเรื่องราวที่มีการสอบถามกันเข้ามาเกี่ยวกับการทำวิธีบูชาสะเดาะเคราะห์ หรือรับส่งดาวพระเคราะห์ต่างๆที่มีการทำแพร่หลายกันในปัจจุบันนั้น โดยเฉพาะในช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะถึงนี้นะครับ ก็เป็น อ่าเรียกว่าช่วงเวลาที่มีการโคจรย้ายราศีของราหู ก็ถามกันเข้ามาว่าควรจะต้องทำอย่างไร ก็เพื่อให้ท่านที่ได้ติดตามนะครับได้มีความเข้าใจมากขึ้นก็ขออธิบายโดยเริ่มต้นจากความรู้พื้นฐานทางด้านโหราศาสตร์ทั่วๆไปก่อน การศึกษาโหราศาสตร์ไทยนะครับถึงแม้จะมี มากมายหลากหลายตำรานะครับ แต่ว่าเราก็สามารถสรุปหลักในการ ศึกษาโหราศาสตร์ไทยได้ออกเป็น สามภาคส่วนด้วยกันนะครับโดยภาคส่วนแรกเราเรียกว่าเป็นภาค ทฤษฎีหรือภาคคำนวณซึ่งก็เป็น ภาคที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา โดยการเอาวันเดือนปีเกิดเวลาตกฟากแล้วก็สถานที่เกิดของเจ้าชะตา มาคำนวณหาตำแหน่งที่ ลัคนาไปสถิตอยู่แล้วก็หาตำแหน่งของดาวพระเคราะห์ แต่ละดวงที่ไปสถิตตามราศีต่างๆตามที่เราเคยเห็นแผ่นดวงชะตาของแต่ละบุคคลนะครับซึ่งตำแหน่งของดาวพระเคราะห์แต่ละดวงที่ไปสถิตในราศีต่างๆนั้นเราก็จะต้องคำนวณหาตำแหน่งพิกัด ที่แท้จริงของดาวแต่ละดวงในขณะที่ เจ้าชะตาได้เกิดหรือ ตกฟากออกมานั่นเองนะครับซึ่งก็เรียก สั้นๆว่าเป็นการผูกดวงวาง ลัคนานั่นเอง แต่ว่าถ้าโหรในปัจจุบันนะครับเนื่องจากว่ามีวิทยาการใหม่ๆเข้ามาก็เลย อาจจะใช้การคำนวณน้อยลงหน่อยเพราะว่ามีเครื่องไม้เครื่องมือหรือวิธีการต่างๆที่ช่วยในการอำนวยความสะดวกในเรื่องของการผูกดวงวางลัคนาได้มากขึ้น ภาคที่สองในการศึกษาโหราศาสตร์นะครับก็เป็นภาคปฏิบัติหรือเรียกว่าเป็นภาคการพยากรณ์ก็เป็นการศึกษา เกี่ยวกับการแปลความหมายของความสัมพันธ์ระหว่างดาวพระเคราะห์ต่างๆว่าไปสถิตอยู่ใน เรือนนี้ราศีนี้ นะครับจะเป็นอย่างไรหรือความสัมพันธ์ระหว่างดาวพระเคราะห์แต่ละดวงในดวงชะตานั้นๆ จะส่งผลอย่างไร ซึ่งในส่วนนี้ก็จะมีเป็นสองส่วนย่อยด้วยกันนะครับส่วนแรกเราก็จะเรียกว่าเป็นการศึกษาเพื่อพยากรณ์ พื้นดวงชะตากำเนิดหรือพื้นดวงเดิมของเจ้าชะตานั้นๆ แล้วก็ในส่วนย่อยที่สอง ก็จะเป็นส่วนของการศึกษาถึงในขณะที่ดาวพระเคราะห์ต่างๆ โคจร คือกำลังโคจรอยู่ณเวลาใดเวลาหนึ่งที่เราสนใจนะครับซึ่งอาจจะเป็นเวลาในปัจจุบันหรือเวลาใน อนาคตก็ได้เราจึงเรียก ส่วนย่อยนี้ว่าเป็นการพยากรณ์จร ส่วนภาคที่สามนะครับก็เป็นภาคที่สำคัญเหมือนกันนะครับเรียกว่าเป็นภาคพิธีกรรม ก็เป็นการศึกษาเกี่ยวกับการทำพิธีกรรมต่างๆทางศาสนาทั้งศาสนาพุทธศาสนาพราหมณ์หรือความเชื่อ ในลัทธิอื่นๆเช่น การทำพิธีบูชาเทวดานพเคราะห์ การทำพิธีบูชาสะเดาะเคราะห์ โดยมีวัตถุประสงค์นะครับวัตถุประสงค์หลักก็คือช่วยเหลือปกปกป้องคุ้มครองภยันตรายให้กับผู้ที่คาดว่ากำลังจะประสบเคราะห์กรรม ในการศึกษาโหราศาสตร์ไทยแต่โบราณนั้นนะครับก็จะศึกษาเล่าเรียน โหราศาสตร์ไปตามลำดับ ขั้นตอนทั้งสามภาค ซึ่งจะถูกนำมาใช้ประโยชน์ทั้งในลักษณะที่เป็นประโยชน์ต่อรายบุคคลและก็เป็นการใช้ประโยชน์เพื่อส่วนรวมของ สาธารณชนก็คือชนหมู่มากที่ อยู่ในเมืองหรืออยู่ในประเทศนั่นเองนะครับ ซึ่งประโยชน์ในส่วนหลังที่มีต่อส่วนส่วนรวมนะครับส่วนมากก็จะถูกใช้ผ่าน ภาคที่สามก็คือภาค พิธีกรรมเป็นส่วนใหญ่เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับคนหมู่มากในสังคมก็เป็นการปลอบประโลมขวัญกำลังใจ เมื่อมีการพยากรณ์คาดหมายว่ากำลังจะเกิดเหตุการณ์ใดๆที่ มีลักษณะผิดปกติขึ้นในเมืองที่อาศัยอยู่หรือในสังคม ที่อาศัยอยู่ร่วมกันนั่นเองนะครับ ก็ในสมัยอย่างที่เราเห็นได้ชัดนะครับในยุคสมัยต้นกรุง รัตนโกสินทร์ เวลาที่เกิดโรคระบาดอย่างรุนแรงนะครับซึ่งในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์โรคระบาดที่รุนแรงก็คือ อหิวาตกโรคหรือสมัยก่อนเราก็เรียกกันว่า เป็นโรคหานะครับซึ่งระบาดครั้งแรกก็ ในสมัยของ รัชสมัยพระบาทสมเด็จ พระพุทธเลิศล่านภาลัยก็ประมาณปี สองพันสามร้อยหกสิบสอง สองพันสามร้อยหกสิบสี่ ซึ่งก็ตรงกับปีมะโรง เราเรียกหาที่เกิดขึ้นในปีนั้นว่าหาปีมะโรงนะครับ ซึ่งเมื่อเกิดขึ้นแล้วรัชกาลที่สองท่านก็ทรงรับสั่งให้ประกอบพิธีพระราชพิธีอาพาธพินาศเพื่อเป็นการปลอบประโลมนะครับจิตใจราษฎร แล้วก็เป็นการปัดรังควานให้กับพระนคร แล้วก็ยังทรงประกาศห้ามไม่ให้ราษฎรนะครับออกล่าสัตว์ตัดชีวิต ให้ราษฎร ใช้ชีวิตอยู่แต่ในบ้านห้ามออกนอกที่พักอาศัย ซึ่งจริงๆตรงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นมาตรการ work from home ครั้งแรกของประเทศไทยนะครับก่อนหน้าที่จะเกิดโควิด สิบเก้า ในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาด้วยซ้ำไปเสียอีกนะครับ ในการจัดพระราชพิธีครั้งนี้นะครับก็ปรากฏว่ามีพระพระภิกษุและก็ราษฎรที่เข้าร่วมพิธีก็มีการ เสียชีวิตหรือมรณภาพ ในระหว่างการทำพิธีแล้วก็ในระหว่างที่ แต่ละท่านได้เดินทางกลับที่พักอาศัย ก็จึงทำให้เกิดคำล่ำลือในหมู่ราษฎรว่า ผีหาที่กำที่ที่กำลังเกิดขึ้นนะครับก็คือโรคหาเนี่ยมีกำลังที่แก่กล้ากว่าการจัดทำพิธี ทำให้ในการระบาดครั้งถัดๆมา จึงได้มีการยกเลิกการจัดพระราชพิธีนี้ขึ้นนะครับ เมื่อการระบาดไหวาตกโรคมีหนักขึ้นในรัชสมัยต่อมาคือพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือว่ารัชกาลที่สาม ที่เรารู้จักกันดีว่าเป็นหาปีละกาที่มีความรุนแรงนะครับจนกระทั่งว่า เจ้าพระยาบดินทร์เดชาหรือว่าสิงห์สิงหเสนี ซึ่งเป็นแม่ทัพใหญ่คู่พระทัยของ รัชกาลที่สามก็ถึงแก่อสัญกรรมในคราวนี้ด้วย ก็ทรงมีรับสั่งนะครับให้ปล่อยสัตว์ต่างๆเป็นการทำบุญแก้เคล็ดแต่ก็ยังมีระบาดมีคนตายกันมากมายนะครับ หลังจากโรคระบาดจางหายไปในรัชกาลที่สี่รัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวประมาณปี สองพันสี่ร้อยสาม ก็ยังเกิดระบาดขึ้นมาอีกนะครับ จนกระทั่งถึงรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในยุคของรัชกาลที่ห้านี่นะครับเมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบหก ก็เกิดการระบาดของโรคไหวาซ้ำขึ้นอีก แต่ในสองครั้งหลังนี้นะครับก็เนื่องจากว่าความรู้ทางการแพทย์ นะครับวิทยาศาสตร์สมัยใหม่การแพทย์สมัยใหม่ ก็แพร่หลายเข้ามาใน ประเทศไทยค่อนข้างมากแล้วนะครับ ทำให้เกิดความเข้าใจในโรคระบาดต่างๆมากขึ้นและในรัชกาลที่ห้าเองก็ได้ทรงประกาศรับสั่งให้จัดตั้งกรมสุขาภิบาลขึ้น โดยมีหน้าที่ให้จัดทำน้ำประปาเพื่อให้ราษฎรได้ใช้ เป็นการ ช่วยเหลือไม่ให้ราษฎรต้องไปใช้น้ำในแม่น้ำลำคลองโดยตรง ก็ทำให้การเกิด โรคระบาดนะครับโดยเฉพาะโรคหา ก็ค่อยๆลดน้อยลงในยุคหลังๆเบาบางลงไปมากนะครับจนกระทั่งถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ก็สามสิบกว่าปีที่ผ่านมาประเทศไทยก็สามารถ กำจัดไหวาตกโรคไปได้อย่างถาวร โดยกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็ได้ทำการเปลี่ยนชื่อโรคนี้เป็นโรคอุจจาระร่วงอย่างรุนแรงแทนที่ยกตัวอย่างมานะครับก็เพื่อให้ท่านที่ติดตามช่องสาระสำราญได้เห็นภาพว่า ประชาชนคนไทยนั้นได้เคยลองผิดลองถูกนะครับเรียกว่าลองผิดลองถูกกับการใช้ภาคส่วนพิธีกรรมเพื่อทำการต่อสู้กับ โรคระบาดมาแล้วและก็ต้องเผชิญหน้าต่อสู้กับสถานการณ์วิกฤตอย่างไรก็ดังที่ได้เล่ามาจนเมื่อความรู้ทางวิทยาศาสตร์การแพทย์สมัยใหม่ก้าวเข้ามาเราจึงสามารถป้องกันแก้ไขการเกิดโรคระบาดต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดังที่เราได้รับการยกย่องจากองค์การอนามัยโลกใน ช่วงการเกิดโควิด สองสาม ปีที่ผ่านมานะครับ คราวนี้ขอย้อนกลับไปถึงยุคกรุงศรีอยุธยา อีกครั้งนะครับเมื่อมีในสมัยนั้นนะครับ เมื่อมีดาวพระเคราะห์ใดๆนะครับที่โคจรวิกลคติคือเดินผิดปกติเช่นเดินหน้าเร็วเกิน หรือหยุดนิ่งอยู่กับที่หรือว่าถอยหลัง นะครับ อย่างเช่นดาวอังคารเมื่อมีการโคจรวิกลคติ ซึ่งตามคัมภีร์อัฏฐสาลินีก็ได้กล่าวเป็นสโลกโหรเอาไว้ว่า อังคารพักมีศึกต่างเมืองมาอังคารเสริฐนั้นท่านว่าเกิดยุคเข็น อังคารมนจะวิกลบังเกิดเป็นมหาชนเกิดเข็นออกฝีตาย จะเจ็บท้องลงแดงตายเสียมาก ความทุกข์ยากในมนุษย์สิ้นทั้งหลาย เมื่อดาวพระเคราะห์โคจรวิกลคตินะครับในสมัยนั้นก็มีการประกอบพิธีกรรม ต่างๆเพื่อปลอบประโลมขวัญกำลังใจราษฎรและก็ปัดรังควานให้กับ ประชาชนใน พระนคร ซึ่งนอกจากจะจัดพิธีกรรมเพื่อปราบโรคระบาดต่างๆนี้แล้วนะครับ ผู้ที่สนใจในประวัติศาสตร์ก็จะเห็นว่าเมื่อมีศึกสงครามต่างเมืองมานะครับ เราก็จะมีการเรียกว่า ประกอบพิธีกรรมต่างๆเพื่อเป็นการปลอบขวัญประโลมจิตใจราษฎรที่อยู่ในกำแพงพระนครเสมอ อย่างเช่นในคราวสงคราม เสียกรุง นะครับก็จะมีการประกอบพิธีกรรมต่างๆมากมาย แต่ผลสุดท้ายก็เป็นอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าเราก็เสียกรุงศรีอยุธยาให้กับพม่าไปเมื่อปี สองพันสามร้อยสิบ จากตัวอย่างของพิธีกรรมที่ยกมานั้นก็จะเห็นว่าเมื่อมีปรากฏการณ์พิเศษใดๆเกิดขึ้นที่อาจส่งผลร้ายต่อครรลองชีวิต ก็จะมีการจัดพิธีกรรมขึ้นมาเพื่อเป็นการปลอบประโลมประโลมขวัญ และก็ให้กำลังใจ แต่การที่จะผ่านสถานการณ์ต่างๆเช่นนั้นไปได้นะครับจริงๆแล้วก็คือ ต้องใช้สติปัญญาความรู้ที่ถูกต้องเข้ามาไตร่ตรองแก้ไขสถานการณ์ที่อาจจะ ส่งผลร้ายนั้นร่วมด้วย เพื่อให้ผ่านพ้นเหตุการณ์ร้ายนั้นไปได้เพราะว่าพิธีกรรมนั้นนะครับก็ชัดเจนนะครับในสมัยโบราณก็มีบันทึกไว้ชัดเจนว่า ประกอบพิธีกรรมเพื่อปลอบประโลมขวัญ และก็เป็นการให้กำลังใจกับราษฎรรวมทั้งปัดรังควานให้กับบ้านเมืองเท่านั้นนะครับส่วนการแก้ไขสถานการณ์จริงๆก็คือก็ต้องใช้ สติปัญญาเข้ามาแก้นะครับ ในเรื่องของราหูที่กำลังจะโคจรย้ายราศีแล้วก็มีการพยากรณ์ผลกระทบ จากราหูต่อชาวลัคนาราศีต่างๆแล้วก็หลาย แห่งก็อาจจะมีการเตรียมประกอบพิธีกรรมต่างๆมากมายให้ผู้ที่ <coughs> สนใจได้เข้าร่วม ถ้าพิจารณาจากรูปแบบพิธีกรรมส่วนใหญ่นะครับ ที่ เห็นอยู่นะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะนำมาหรือดัดแปลงมาจาก พิธีบูชา เทวดานพเคราะห์ซึ่งก็มีอยู่ในตำราเก่าแก่โบราณมาแล้วนะครับ ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า ใครเป็นผู้ แต่งขึ้นมาหรือคิดทำพิธีนี้ขึ้นมาก่อนเป็นคนแรก จนกระทั่งมาถึงในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือรัชกาลที่ห้าก็มีสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ามหามาลากรมพระยาบำราบปรปักษ์ซึ่งเป็นพระราชโอรสของรัชกาลที่สองนะครับ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในงานพิธีต่างๆ ก็ทรงได้ปรึกษากับสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราช สาปุสสเทโวซึ่งเป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่เก้าของกรุงรัตนโกสินทร์ สถิตณวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมาราม ซึ่งก็เป็นที่รู้จักกันดีว่าพระองค์ท่านเป็นสังฆราชที่ได้ชื่อว่า ฉลาดปราดเปรื่องนะครับก็สอบปริญญาได้สองครั้งจึง เรียกกันว่าเป็นปริญญาสิบแปดประโยค ทั้งสองท่านสองพระองค์ท่านนะครับก็ได้รวบรวม กำหนด ทำเป็นข้อพิธีเอาไว้นะครับ ซึ่งก็ มีการใช้กันต่อๆมาแล้วก็มีการดัดแปลงนำมา <coughs> ใช้ ใน ระดับของ เรียกว่าประชาชนทั่วไปด้วย ก็จากต้นทางที่ได้รวบรวมเป็นข้อกำหนดพิธีกรรมต่างๆเอาไว้นั้นนะครับ เมื่อผ่านการดัดแปลงมาจนถึงพิธีกรรมในปัจจุบัน ก็ทำให้นอกจากจะมีเรื่องราวของทางพุทธศาสนาเพียงอย่างเดียวในตอนต้นนะครับก็เป็นการ มีการเพิ่มเรื่องราวของ พิธีทางไสยศาสตร์ หรือความเชื่อต่างๆเข้าไปเรียกว่า ถ้าพูดกันในปัจจุบันเรียกว่ามีครบทั้งผีพราหมณ์แล้วก็พุทธรวมอยู่ในพิธีเดียวกัน ซึ่งจากเดิมที่ใช้หลักทางพุทธศาสนาที่บูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ซึ่งเป็นกุศลสำหรับผู้ ตั้งอยู่ในความเป็นสวัสดิมงคล เมื่อดัดแปลงนะครับเพิ่มเติมพิธีด้านอื่นเข้ามาแล้วก็จะกลายเป็นว่า ท่านก็ต้องอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ทางพุทธศาสนาที่ตนเองได้ทำลงไปนะครับให้กับ เทวดาต่างๆโดยที่หวังผลตอบแทนก็คือผ่านพ้นพยันตรายใดๆที่เข้ามากลับมามีความเจริญรุ่งเรืองพร้อมด้วยลาภยศสรรเสริญ จากที่กล่าวมาแล้วนะครับท่านเองก็ต้องใช้วิจารณญาณใช้สติ ลองไตร่ตรองดูว่าหากท่านประพฤติ ปฏิบัติตนตามหลักศาสนาตั้งมั่นอยู่ในคุณงามความดี อำนาจจากการตั้งอยู่ในความสวัสดิมงคลนะครับก็จะส่งผลปกป้องคุ้มครองป้องกันภัยให้กับท่านได้โดยตรง แม้แต่เทวดาต่างๆนะครับก็ยังต้องใช้เทวานุภาพในการคุ้มครองท่าน ในความเห็นนะครับท่านจึงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้เส้นทางอ้อมไปบูชา สิ่งอื่นๆหรือจะต้องเสียเวลา ทรัพย์สินเงินทองในการไปเข้าร่วมพิธีกรรมต่างๆหรือต้องไปแสวงหา วัตถุบูชาต่างๆเป็นการเสริมดวงชะตาทำให้เกิดผลที่ย้อนกลับมาปกป้องคุ้มครองท่านนะครับ ก็คือ เปรียบเทียบให้เห็นว่าท่านมีเส้นทางสายตรงอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นท่านไม่มีความจำเป็นจะต้อง เดินอ้อมนะครับในเมื่อเส้นทางสายตรงทั้งสะดวก ปลอดภัย แล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายก็คือใช้หลักของศาสนานั่นเองนะครับ ราหูนั้นนะครับก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเกิดเงามืดที่ปกคลุมหรือการเกิดคลาดทำให้สภาวะแวดล้อมมืดมนไม่แจ่มใส โบราณอาจารย์ท่านจึงเปรียบราหูเป็นเหมือนอวิชชาที่บดบังรอบตัวบุคคล เกิดอารมณ์ที่มัวเมาต่างๆนานา ดังนั้นนะครับหากท่านไปกระทำการใดๆที่ส่งเสริมต่อราหูก็จะกลายเป็นว่าท่าน ได้ช่วยส่งเสริมให้อวิชชาเข้ามาบดบังสภาวะแวดล้อม รอบตัวท่านให้มืดมนหม่นมัว ยิ่งขึ้นนั่นเอง คำแนะนำนะครับสำหรับท่านที่ติดตามช่องสาระสำราญในเรื่องการรับมือกับ ราหูอย่างมีประสิทธิภาพนั้น ก็ต้องขอให้ท่านที่ติดตามได้ย้อนกลับไปทบทวน เรื่องราวผลกระทบจากการโคจรย้ายราศีของราหูในตอนที่หนึ่งนะครับ ซึ่งก็ได้เผยแพร่ไปแล้ว ในนั้นก็จะมีการแนะนำถึงสิ่งที่ท่านควรเตรียมพร้อมให้มากที่สุดในการรับมือกับราหู ก็คือการตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรมอันดี ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ท่านต้องมีสติสัมปชัญญะคอยกำกับตลอดเวลา ซึ่งสิ่งต่างๆนี้จะทำให้ท่านเกิดปัญญาเกิดหนทางสว่างขึ้นในจิตใจ ความสว่างด้วยสติและปัญญาก็จะเป็นแสงสว่างนะครับ ที่ส่องให้ ราหูที่หม่นมัวสว่างขึ้น เป็นราหูที่ไม่มืดมนไม่มัวเมาจนขาดสติ กลับมาส่งผลที่เป็นคุณให้กับครรลองชีวิตของท่าน ได้ผ่านพ้นภยันตรายพบกับความดีงาม ความสว่างไสวประสบความสำเร็จตามที่ท่านประสงค์ได้อย่างแน่นอน ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ขอแนะนำให้ผู้ที่ติดตามช่องสาระสำราญที่สอบถามกันเข้ามามากมายนะครับว่าจำเป็นต้องไปร่วมพิธีกรรมต่างๆเช่น พิธีไหว้รับราหูหรือไม่นั้น ก็ขอให้ผู้ที่สนใจนะครับในเรื่องราว ของการทำพิธีกรรมต่างๆว่าจำเป็นหรือไม่ท่านสามารถย้อนกลับไป ทบทวนได้นะครับ ซึ่งทางช่องสาระสำราญก็ได้มี playlist ตอบคำถามโหราศาสตร์ไทย ที่อธิบายคำตอบเอาไว้นะครับในเรื่องนี้ในตอนที่แปดท่านสามารถติดตามรับชมได้นะครับ สำหรับผู้ที่ติดตามรับชมช่องสาระสำราญ ในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ ราหูทั้งหมดมาจนถึงตรงนี้ก็หวังว่าทุกท่านนะครับ จะมีความเข้าใจพร้อมที่จะรับมือกับการโคจรย้ายราศี ซึ่งจริงๆแล้วก็ เกิดขึ้นตามปกติของวิถีโคจรของราหูนะครับดังที่กล่าวมาแล้วว่าเกิดทุกๆระยะเวลาประมาณสิบแปดเดือน ก็ขอให้ท่านที่ติดตามทุกท่านนะครับ ได้มองเห็นหนทางที่สว่าง เป็นดังที่พระพุทธศาสนาได้กล่าวสอนเอาไว้ว่าเป็นทัศนานุตริยะ ซึ่งก็จะมีความหมายถึงการมองเห็นอันยอดเยี่ยมที่จะก่อให้เกิดความ เจริญงอกงามแห่งจิตใจของตัวท่านที่ได้มองเห็นนั่นเองนะครับ สำหรับในตอนหน้านะครับผู้ที่สนใจ รอติดตามกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับ